Why you still looking at me? Why you me? Why you looking at me?
ฮัลโหล ฮัลโหล ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมครับ ดี เจ Tiger Hunter ครับ กับเกม GTA V ไฟ เอ็ม นะครับ Role Play ก็วันนี้ก็กลับไปแล้วเกม GTA V ใน part ที่สองนะ ก็วันนี้ก็มาอยู่ที่เหมืองขุดแร่นะ ก็ว่าตั้งใจจะมาขุดแร่เพื่อเพื่อเอาแร่ไปขายเพื่อจะหาเงินมาซื้อรถ อ่าเป้าหมายแรกเลยคืออยากมีรถเป็นของตัวเอง อยากมีรถไงเพราะยังมีรถเลยตอนนี้ก็คือได้แต่อาศัยขอนั่งรถเพื่อนไปแล้วยืมรถเพื่อนไปไปขับไปใช้ตอนเนี้ยคืออยากมีรถของตัวเองมั่งไงก็เลย ถามเพื่อนว่าทำอะไรได้เงินได้เงินเร็วที่สุดก็เพื่อนบอกว่าให้มาขุดแร่แล้วจะได้เงินเร็วที่สุด ก็ก็คือก่อนที่ผมจะอัดคลิปผมก็ได้ขุดขุดไปก่อนแล้วประมาณโอ้หลายรอบอะเป็นผมนั่งขุดเกือบสองชั่วโมงสองสามชั่วโมงได้แล้วมั้งก็คือผมต้องการเงินซื้อรถนะที่ผมตั้งเป้าคือหนึ่งแสนบาท คือตอนเนี้ยผมมีอยู่สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบแปดบาท แล้วแล้วก็ตอนนี้ยังขาดอยู่ประมาณสักอ่าสามสามเอ้ยไม่ใช่สามดิประมาณเท่าไหร่อ่ะตอนนี้มันสองหมื่นเจ็ดอ่าเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดิประมาณสักถ้าเกิดแปดประมาณเจ็ดประมาณเจ็ดเจ็ดเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นกว่ากว่าประมาณเจ็ดเจ็ดหมื่นสามอ่ะตีว่าเจ็ดเจ็ดหมื่นสามพันบาท ขาดประมาณเจ็ดหมื่นสามพันบาทจะได้ครบหนึ่งแสนบาทได้ตังค์ซื้อรถก็คือตอนนี้ผมก็มาขุดล่วงหน้าก่อนที่อัดคลิปผมก็มาขุดล่วงหน้าไปแล้วสองประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงได้ ก็จะได้มาเป็นเพชรหนึ่งเม็ดเพชรเนี่ยถ้าเกิดเอาไปขายตามตลาดมันจะได้ประมาณสี่พันถึงห้าพันบาท แต่ถ้าเกิดเราไปไปขายในพวกชาวแก๊งใหญ่ๆมันจะได้ราคาหลักหมื่นเลยอ่าแล้วก็จะมีพวกก้อนทองคำแล้วก็อะไรนักเก็ตนักเก็ตทองแดงอ่ะไอ้พวกนี้ต้องเอาไปหลอมก่อนแล้วไปขายก็ได้ตังค์เหมือนกัน แล้วก็อันนี้จะมีหินหกร้อยก้อน ก็คือก้อนละก้อนหนึ่งมีราคามาสิบบาทข้อหกร้อยก้อนก็ประมาณหกพันก็คือว่าได้กำไรคือถือว่าทำงานได้ทำงานทำเงินได้เยอะอยู่นะ ก็ตอนนี้ก็อากาศก็ออกมาสดใสแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะไปขุดต่อกันเลยดีกว่า จะได้ตังค์ครบเร็วๆอ่าตอนนี้ยังขาดอยู่ประมาณเจ็ดหมื่นสามพันบาทแต่ถ้าเกิดได้เพชรเยอะๆก็ได้เพชรสักสองสามก้อนก็เอาไปขายพวกชาวแก๊งใหญ่ๆมันก็รับซื้อเออขายก้อนละหมื่นถ้าเขาได้ซื้อนะก็โอเคเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขุดกันเลย ก็นั่นตอนแรกเราต้องมากดที่นี่จอบขุดก็กดใช้ปุ๊บเราก็เริ่มขุดขึ้นไปบนหินอ้าวเฮ้ยไม่ขุดไม่ได้ ต้องเปิดใช้งานก่อนเนาะใช้โอเคเปิดก็ใช้งานแล้วนี่ตอนนี้ก็เริ่มขุดเรียบร้อย อืม รู้สึกต่อรอบรู้สึกว่าต่อรอบที่มันขุดได้อะ
เดี๋ยวมันก็สบาย
อุ้ย
เดี๋ยวมันก็ไม่ได้
เสียงใครโอ้โหเดี๋ยวออกออกก่อนมันเดี๋ยวได้เสียงเข้าก็ที่ผมลองนะผมลองทำไปรอบหนึ่งแล้วมันได้ประมาณหินอ่ะมันขนได้ใน
ราคา
ในตัวประมาณหมื่นหมื่นเฮ้ยพันไม่ใช่หมื่นนี่พันสอง พันหนึ่งพันสองร้อยก้อนอ่ะก็ตีเป็นเงินมันหมื่นสองต่อรอบนั้นเฉพาะหินนะยังไม่รวมพวกทองคำพวกเพชรที่ได้ไปด้วยก็คือต่อหินต่อรอบ ก็คือไอ้นั้นผมขนเฉพาะในตัวไงเพราะผมไม่ไม่มีรถขนไงขนได้เพราะในตัวได้พันสอง ถ้าเกิดมีรถมันอาจจะได้ประมาณสักสองพันสี่หรือไม่ก็อาจจะมากสองพันสี่ก็ได้ครับ อยู่ที่รถว่ารถจะเป็นรถรุ่นไหนขนได้มากว่ารถจะขนได้มากหรือน้อยแค่ไหนอยู่ที่รถด้วยอ่าโอเคทีนี้ผมก็เริ่มมาขุด รอบนี้คือรอบใหม่แล้ว นี่ พอขุดมามันจะได้เป็นแร่หินแบบเนี้ย พอขุดครบสามสามร้อยก้อนผมก็ต้องเอาไปไปมันจะมีที่ ที่อะไรอะที่บด ที่บดที่คั้นที่ที่แร่ที่แร่หินทุกอย่างเนี่ยเออเอาไปโม่เออเอาหิน
ว่าไงเอาใครเรียกลิง
อุ้ย เสียงใครเออเอาหินไปโม่จะได้เป็น แร่หินมาอีกทีหนึ่งแล้วเอาไปขาย โอเค เดี๋ยวครับผม รีบกด วันนี้เป้าหมายคือต้องได้หนึ่งแสนแล้วตังค์ไปซื้อรถให้ได้นี่แหละคือเป้าหมาย จะได้มีรถใช้ก็เลยทุกทีจะได้ไปทำอาชีพอื่นมั่งอืม อุ้ยอุ้ยเอาเอาเอาเฮ้ยเป็นไรเป็นไรเอา ค้าง
ไหมอ่ะ
ค้าง
เนี่ย
ใช่ ไม่เคยร้องจบเพลง
อุ้ย ค้างค้าง มีลิงหน้ากากลิง เดี๋ยว เอาเมื่อยเมื่อยขุดนานแล้วเมื่อย เอา เอาขุดต่อ
แต่ผมกาก
อืม มีลิงด้วยเว้ย เอาเอาเอา
ลิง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 
เอาไง ว่าไง
เอา เอาเอาเอา
ขอตังค์จ่ายค่าเน็ตหน่อยดิ
เรียกลิงทำไม
เอา
อะไรนะ
ขอตังค์จ่ายค่าเน็ตหน่อยเน็ต ping แล้วเนี่ยเน็ตเริ่ม ping แล้วเนี่ยตังค์จ่ายค่าเน็ตหน่อยไม่มีตังค์จ่ายค่าเน็ต
เน็ตกากจัง
โอ้ยเสียงดังเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตปิดไมค์ก่อนดีกว่าปิดเอ้ยปิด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 เดี๋ยวปิดอันนี้ อ่า ปิดเลย โอเคขออนุญาตปิดไมค์ปิดลำโพงก่อน อ่า งั้นเดี๋ยวเสียงคนอื่นเข้า เพราะตอนนี้เพื่อนผมก็ไม่อยู่สักคนเลยตรงนี้เดี๋ยวบอกว่าจะมาขุดด้วยนะแต่ตอนนี้ยังไม่มาเลย โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตขุดแร่ไปก่อนนะเดี๋ยวพอครบสามร้อยก้อนแล้วผมจะ ข้ามไปตอนนี้ว่าผมโม่โม่หินนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะจะขอขุดไปก่อนไม่นานหรอกตอนนี้ได้ประมาณเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสี่ก้อนละโอเค โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ทำการขุดแร่ครบจำนวน สามร้อยก้อนเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้คือแร่หินสามร้อยก้อน ทีนี้ผมก็จะเอาแร่หินมาโม่ที่ข้างหลังตรงนี้ ที่เพื่อนเรามาโม่กันเต็มเลย โอเค เดี๋ยวเรามาโม่ ลองมามาโม่หินแล้วลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้อะไรมั่ง จะได้เพชร จะได้ทองแดง ได้ทองคำเท่าไหร่ โอเค เริ่มมันเลย เออ ได้อะไรไหม ขอได้เพชรด้วยเถอะ เพชร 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 ไม่ได้ ได้เฉพาะหินมายี่สิบชิ้น ยี่สิบก้อน โอเค และโม่ใหม่ โอ้ย ไม่ได้อีกแล้ว ได้แต่หินอีกแล้ว อืม ขอเพชรหน่อยครับ ขอเพชรหน่อย เพชร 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 นี่ นี่ นั่นจะเป็นแก๊ง ก็คือในเมืองผมจะมี มันมีหลายแก๊ง แก๊งนี้คือแก๊งเสื้อ เสื้อ เสื้อน้ำเงิน แก๊งนี้มีหลาย มีหลายคนมากเลยนะที่ผมเห็นมา อ่ะ ได้ได้หินอีกแล้ว เนี่ย อยากได้เพชรมากเลยตอนเนี้ย เอาต่อยกันแล้ว ต่อยกันแล้ว เอา เอา อยู่ก็ต่อยกัน อย่ามาต่อยกูนะเว้ย อ๋อ อันนี้ได้นักเก็ต นักเก็ตทองแดงมาสี่ชิ้น อืม รอบนี้ได้อะไร ได้อะไรไหม ได้แต่หิน โอ้โห อยากได้เพชรอ่ะ ขอเพชรหน่อยครับ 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 อืม ไม่ได้อีกแล้วอ่ะ ขอเพชรหน่อย ขอเพชร เพชร เพชร อุ้ย อุ้ย ได้แล้วครับ ได้เพชรมาแล้ว ได้เพชรมาสองก้อนแล้ว นี่คือเพชรก้อนที่สองที่ได้มา จากที่ขุดมาหลายพันครั้งมาก นี่ได้เพชรมาสองก้อนแล้ว โอ้ ถ้าเกิดเอาไปขายแข้งใหญ่ๆก็ตีตีว่าเป็นสองหมื่นได้เลยนะ ถ้าขายได้ก้อนละหมื่นอ่ะ อ่า ซึ่งเดี๋ยวเอาไปขายตอนหลัง โอเค เรามาลุ้นกันต่อ จะได้เพชรอีกไหม ขอเพชรอีกได้เปล่า ขอเพชรอีก เพชร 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 ขอเพชรหน่อยครับ ขอเพชรอีกก้อน อู้ วันนี้ได้นักเก็ตทองแดงเพิ่มมาสี่ชิ้น ตอนนี้นักเก็ตทองแดงมีทั้งหมด หกสิบหก หกสิบแปดชิ้นแล้ว ถือว่าเยอะมากนะ ก็ยังจะต้องเอาไปหลอมก่อน เอาไปขายได้ราคา อันนี้ไม่ได้ คือไม่ได้ วันนี้ผมตั้งใจแล้วว่าต้องได้รถ วันนี้เกิดผมไม่ได้รถผมไม่เลิกเล่น ผมจะอัดไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวตอนลงลงช่องก็อาจจะตัดเหลือให้สั้นลง แล้วถ้าเกิดอัดลงอัดแล้วถ้าเกิดลงแล้วแบบไม่ไม่ตัดเลยอาจจะยาวเลยก็ได้ อ่า โอเค อึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยไม่ได้อีกแล้ว ได้แต่หินอีกแล้ว ตอนนี้เหลือสี่สิบก้อนแล้ว ขอเพชรหน่อยครับ ผมว่าครั้งหนึ่งต่อรอบมันน่าจะได้ไปแค่ก้อนเดียวเออ คือขอเพชรหน่อยครับขอเพชรหน่อยครับทองคำก็ได้ทองแดงก็ดี อึ๊บ โอ้ยไม่ได้ละโอเคตอนนี้แร่ผมหมดแล้วเดี๋ยวต้องไปขุดใหม่ กลับไปที่รถก่อนนี่รถจอดนี่ ครับ ตอนนี้ก็ ที่ที่เอาไปโม่เมื่อกี้ได้เพชรมาก้อนหนึ่งแล้วก็ได้ได้นักเก็ตทองแดงมามาสัก ประมาณ แปดถึงสิบสอง สิบสองชิ้นนะจะไม่ผิดโอเคตอนนี้ผมว่ามีแร่หินหนึ่งเก้าเก้าร้อยชิ้น เก้าร้อยก้อนอ่ะเดี๋ยวผมจะกลับไปที่ที่ขุด ที่ขุดต่อ แล้วก็จะทำเรื่อยๆจนกว่าจะจะเต็มรถเต็มคนแล้วก็เอารถไปขายโอเคเราต้นแล้ว ไปที่ขุดแร่ก่อน ไปทางไหนเนี่ย ต้องไปทางไหนทางนี้ใช่ไหม เส้นทางก็จำไม่ค่อยได้นี่แล้วก็ ทางลัดขึ้นเนินไปเลย นี่ นี่แล้วก็ไปทางเส้นล่าง นี่โอเค นี่แล้วก็เลี้ยว เลี้ยวนี่ โอเคแล้วก็รถมาจอดที่เดิม โอเค เดี๋ยว ถอยหลังนิดนึง เอาหน้าขึ้นอีก โอเคได้ละ ปึ๊บดับเครื่อง ปลดเข็มขัด ลงโอเค โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปขุดต่อแล้วกันเดี๋ยวก็อาจจะตัดไปถึงช่วงที่ว่าเอาหินไป เอาหินไปโม่อีกรอบนึงแล้วกันดีกว่านะเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมอัดยาวเลยมันคลิปจะยาวเกินโอเค โอเคครับเรามาต่อรอบสองกันเลยดีกว่าจะได้อะไรบ้าง มาดูกันรอบนี้จะได้เพชรมั้งไหมอยากได้เพชรเพิ่มจังเลย เฮ้ยอยากได้เพชรอยากได้เพชร อืม ไม่ได้ได้ดินอีกแล้ว นี่ เออ โอ้โห ชุดผมเนี่ยถ้าเกิดดูแล้วในกลางคืนเนี่ยจะมันจะสะท้อนแสงเรืองแสงออกมาได้เลยเนี่ยไม่ได้เพชรไม่ได้เลยเลยได้หิน ชุดเนี่ยผมไม่ได้ไปซื้อมานะไม่ได้ไปหาจากไหนมาก็คือตอนสร้างตัวละครมันจะมีเสื้อผ้าให้เลือก
หนูว่าตรงไหนดวงดีบ้างแล้วได้เพชรออกมาหนูโพส
อ้าว บ่นอะไรอ่ะบ่นข้างๆได้ยินเลย เออคือชุดเนี่ยมันไม่เลือกตอนนี้ผมสร้างตัวละครเนี่ยผมก็ตอนแรกไม่รู้แต่งตัวยังไงก็เลื่อนไปเจอชุดนี้ก็เห็นมันเท่ดีก็เลยเอาชุดนี้มาใส่เลย เนี่ยพอกลางคืนก็เรืองแสงเนี้ย เออเวลาหนีตำรวจกลางคืนนะโหตำรวจตามตัวกูง่ายเลยหาตัวหาเจอหาตัวเจอง่ายมากบอกตรง มองไกลๆยังเห็นเลยอ่ะ เออ เธอทั้งเมืองมีผมแต่งคนนี้คนมีผมแต่งแบบแบบนี้คนคนเดียวอ่ะเออ โอเค ตอนนี้เรายังไม่ยังไม่ได้เลยเลยนอกจากหิน ได้อีกแล้วเอ้ยอยากได้เพชร ขอเพชรหน่อยเพชร เพชร เพชร เพชรไม่มา โอ้ย นี่เกิดผมได้เพชรสักสิบสักสักสิบก้อนนะผมนี่โหจะดีใจมากเลยได้เพชรสิบก้อนเนี่ยแบบหืมแสนหนึ่งเลยอ่ะเออ ได้รถได้รถที่ต้องการเลยอ่ะโอ้โห คนอื่นเขามาเป็นคู่มาเป็นแก๊งนะส่วนผมมาอยู่คนเดียว บางทีก็รู้สึกเหงาเหมือนกันนะ เออตามจริงผมมีนัดเพื่อนไว้แล้วแหละว่าเออจะมาช่วยกันขุดแร่หาหาเพชรหาแร่ไปขายเอาหาเงินซื้อรถไง แต่เนี้ยนัดกันไว้ว่าเจอกันหลังเที่ยงคืนก็จะมา ตอนเนี้ยตีสามหกนาทีแล้วที่ผมเล่นอยู่ตอนเนี้ย ยังยังไม่มาเลย ไม่รู้หายไปไหน เออ สงสัยไม่มาแล้วแหละหลับแล้วมั้งเออไม่มาก็ไม่เป็นไรผมทำไปก็ได้เรื่อยๆไม่รีบ ว่าวันนี้ตั้งใจจะเอาเอารถให้ได้เออ เฮ้ย ไม่เอ้ย ทำไมรอบนี้ไม่ได้เลยเลยไม่ได้ไม่ได้แร่ไม่ได้ทองแดงไม่ได้ไม่ได้ทองคำไม่ได้เพชรเลยอ่ะ อืม ไม่ได้เลยเหรอ โอ้ยจริงๆดิ เออ อืม อ๋อโอเคได้ทองแดงมาสี่เพิ่มไปสี่ชิ้นแล้ว อุ้ยกดอะไรอ่ะ กดอะไร โอ้ไม่ได้ โอเค นี่รอบสุดท้ายแล้ว อ๋ออ๋อหมดแล้วไม่ได้แล้วโอเค โอเคกลับไปที่รถก่อนรถจอดข้างบน นี่ทางเคินในสุดโอ้ยขึ้นไม่ได้ เนินขึ้นไม่ได้ เออเอาเอาเอาขึ้นดิ เออโอเค เอามาแล้วเรามาสรุปกันก่อน ตอนนี้ผมมีเงินอยู่สองหมื่นเจ็ดใช่ไหมแล้วก็มีเพชร เพชรอยู่สองเม็ดก็คือถ้าเกิดเอาไปขายแข้งใหญ่ๆก็ได้ประมาณสักสองหมื่นอ่าตีก็เป็นสี่หมื่นเจ็ดแล้วก็หินนี่ประมาณพันสองพันสองตีมันก็เป็นหมื่นสองตอนนี้ผมมีเงินอยู่ประมาณ อ่าอันนี้สี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นเจ็ดแล้วก็ห้า ห้าห้าห้าหมื่นเก้าอ่าห้าหมื่นเก้า ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ห้าหมื่นเก้าถือว่าตอนนี้ผมได้เงินมาครึ่งแล้วส่วนอ่าไอ ทองคำกับไอ้นักไอ้นักเก็ตทองแดงเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเอาไปหลอมแล้วขายได้เท่าไหร่ไง แต่ก็ตีว่าสักได้มาสักห้าพันก็ตอนนี้ผมมีประมาณหกหกหมื่นกว่าบาทอ่าก็คือว่าตอนนี้ผมได้เงินมาครึ่งแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะไปขุดต่อ ก่อนนะ โอเคโอเคครับตอนนี้ผมก็ทำการเดินทางมาถึงที่ตลาดขายสินค้ารถแล้วนะถ้าเกิดใครที่ดู part แรกก็จะจำได้นะว่าผมมาขายหมูแพ็คที่นี่ก็ part แรกผมก็ทำเป็นพ่อค้าขายหมูแพ็คนะก็คือการไปจับหมูแล้วก็หมูไปแพ็คแล้วหมูมาขายที่นี่ถ้าเกิดใครยังไม่ดูก็ไปดูได้ที่ part แรกนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้โอเคแต่วันนี้ผมไม่ได้มาขายหมูแพ็คผมจะมาขายนี่ ก็จะมีทองคำแท่งทองแดงแท่งมีหินแล้วก็เพชรเพชรนี่ผมไม่ขายตลาดนะเพราะว่าถ้าเกิดไปขายพวกตามให้แก๊งใหญ่ๆในเมืองอ่ะจะได้ราคาสูงกว่าตามตลาดอ่า โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มขายที่ผมจะเริ่มขายที่อ่าขายอะไรก่อนทองแดงอันนี้เอาหินก่อนดีกว่า หินจะได้กี่บาทโอเคจะกดขาย อ่า ผมจะกดขายทั้งหมด อันนี้มันให้เลือกขาย โอเค เดี๋ยวขอเพิ่มจำนวนก่อน มันไอ้ระบบมันสามารถเราระบบจำนวนขายได้ว่าจะขายกี่ละกี่ก้อนเดี๋ยวผมจะขายทีละร้อยก้อนมันได้หมดเลยไว โอเค คือ ได้ละกดขายเลย ทีละร้อยก้อนแป๊บเดียว นี่ โอเคตอนนี้เหลือแค่เก้าสิบก้อนเดี๋ยวผมลดจำนวนก่อน จากร้อยสิบมาเหลือเก้าสิบก้อน มันยังขายไม่ได้ โอเคตอนนี้ผมก็อุ้ย กดอะไรอ่ะ ตอนนี้ผมก็ขายขีดไปหมดแล้วนะตอนนี้มีมีเงินตอนนี้ผมได้เงินมาสามหมื่นเก้าพันบาทแล้วโอเคต่อไปเป็นอ่าอะไร เอาเป็นทองคำแท่งก่อนดีกว่าว่าทองคำมันน้อยกว่า อันนี้ทองแดงทองคำอยู่ไหนอะ เห็ดอ่าประจำมาดูฟู ไหนทองคำแท่งอยู่ไหนทองคำแท่ง ทองคำแท่ง กาแฟ ขายน้ำผึ้งขายปู ขายทองโอเคเจอแล้ว ขายทอง โอเคขายเลยหกแท่ง โอเคตอนนี้ขายหมดแล้วหกแท่งตอนนี้ผมมีอยู่สี่หมื่นห้าพันบาทแล้วโอเคต่อไปเป็น ขายทองแดงแท่ง ซึ่งมีเยอะมากไหนเมื่อกี้อยู่ฝั่งนี้นี่นะ ไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย อ่าเมื่อกี้อยู่ฝั่งนี้นี่ นี่สเต็ก อ่าทองคำ ทองคำทองแดงแท่งอยู่ไหนเพชร อ๋อนี่ทองแดง โอเคจะกดขายเลย ผมจะขายทีละสิบสิบแท่งแล้วกันโอเคกด enter อู้ โอเคครบแล้วดูกันว่าผมมีเงินกี่บาทโอ้ยเงินเหลือแปดแท่ง โอเคหมดแล้ว ตอนนี้ผมมีเงินที่ตัวทั้งหมดหกหมื่นห้าพันบาท ซึ่งตอนนี้ผมขาดอยู่ประมาณสัก อ่าสามพันห้าโอเคสามพันห้าตอนนี้ผมยังเหลือเพชรอยู่ประมาณสามก้อนซึ่งเพชรเนี่ยตอนนี้ราคาตลาดมันอยู่ที่ อ่าโอเคตอนนี้เพชรตลาดอยู่ที่ก้อนละห้าพัน สี่สิบเจ็ดบาทซึ่งถ้าผมเอาเพชรเอาเพชรไปขายตามแก๊งใหญ่ๆพวกเนี้ยมันจะได้ราคาที่สูงกว่า โอเคผมจะขายแก๊งนี้ดูว่าเขาจะซื้อไหม
ขายหินเงินหินอยู่ไหน ทองแดงไม่ต้องส่งใช่ไหม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ครับ
อ่าซื้อรับรับซื้อเพชรไหมครับ
ครับแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขายกับแก๊งนี้ก็แล้วกันนี่ก็เป็นแก๊ง
ครับผม
ตอนนี้พอ
มีกี่อันครับ
ตอนนี้ผมมีสามสามเม็ดครับแปรรูปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้
อ๋อแป๊บนึงนะครับหมูกรอบ มีเงินไหม
ไหร่
เม็ดละหกพัน
แป๊บนึงนะ
สามเม็ด แป๊บนึงนะคะ
ครับครับครับ อ่าอยาก ตอนซื้อรถเนี่ยเราเลือกสีรถได้ไหมครับ
เลือกได้ครับ
อ๋อเหมือนว่าถ้าเกิดเราเลือก enter แล้วคือมันจะมีให้เลือกสีติ๊กอีกทีใช่ไหมครับ
คือมันต้องมันน่าจะต้องสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อคือเรากด
คือมันคือพอเรากดปุ๊บมันไม่ได้สีนั้นเราก็เลื่อนหนีแล้วก็กดเลื่อนจนกว่ามันจะได้สีที่เราชอบ
อ๋อคือว่าเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงจนกว่าจะเจอสีเราต้องการใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับโอเคครับ
ค่ะ
นี่ทำงานเก็บเงินไปซื้อรถอยู่ครับใกล้จะได้แล้วครับ
สู้ๆครับ <laughs> ชื่ออะไรนะ
ครับไม่ขาด อืมชื่อชื่อ Tiger ครับ Tiger
อ๋อ Tiger
ตอนนี้ขาด
ไทเกอร์
ครับผม
อืม
นี่ครับนี่เอาเพชรมาขายก่อนตอนนี้ขาดอยู่ประมาณสักสามหมื่นกว่าบาทครับเดี๋ยวก็ได้รถแล้ว
คุณ คุณมีเงินเท่าไหร่
สามเมตรเท่าไหร่ครับหมื่นแปดเหรอ
ครับเพราะหกพันก็สามหมื่นก็หมื่นแปดครับผม โอเค อ๋อจ่ายเงินมาแล้วเหรอครับ
อือฮึ
ผมต้องให้ของยังไงครับผมเพิ่งเล่นไม่กี่วันเองครับก็คือกดที่เพชรใช่ไหมครับ
เอ่อ
ใส่จำนวนเพชรครับจำนวนอยู่ด้านขวามือแล้วคลิกที่คลิกขวาที่เพชรแล้วคลิกว่ามอบแล้วก็เลือกเลขครับหมูกรอบเลขอะไร
เจ็ดสิบสี่ ครับขอบคุณครับ
ได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวถ้าเกิดหาได้อีกเอาอีกไหมครับเดี๋ยวถ้าเกิดเอามาขายอีก
ได้ครับ
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวได้ไงก็
เอาเบอร์ไหม
อืมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็เจอเจอบ่อยครับแก๊งนี้จำได้ครับสี
ได้ได้ครับได้ครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการขายไปกับแก๊งแก๊งนี้ไปแล้วนะคือแก๊งสีน้ำเงินเนี่ยก็รู้สึกว่าในในในเซิร์ฟของผมอ่ะแก๊งนี้เป็นแก๊งที่ใหญ่มากเลยโอเคตอนนี้ผมมาดูจำนวนกันดีกว่าตอนนี้ผมมีหมด แปดหมื่นสามพันบาท ผมขาดอยู่แค่ประมาณหมื่นเจ็ดผมก็จะได้รถแล้วอ่าโอเคเดี๋ยวผมขอทำการ กลับไปที่เหมืองก่อนเราจะไป ทำงานต่อหาเงินก็คือถ้าเกิด ขาดอีกหมื่นเจ็ดใช่ไหมผมขุดอีกประมาณสักขุดหินประมาณสักหมื่นพันสองก็ได้หมื่นสองก็ขาดอีกห้าพันถ้าเกิดผมได้พวกแร่พวกทองแดงมาด้วยก็อาจจะได้ครบแสนเลยโอเคครับเดี๋ยวขอเดินทางกลับไปที่แร่แป๊บนึงเพราะอยู่ไกลมากเลยนี่ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้นะแล้วก็นี่แร่ ขุดที่นี่ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ตรงหน้าร้านขายรถเรียบร้อยแล้ว ก็หลังจากที่ผม ไปฟาร์มไปขุดแร่แล้วก็เพื่อนนี่เพื่อนให้ตังค์มาหมื่นห้าก็ตอนนี้ผมมีเงินในบัญชีทั้งหมดก็คือ หนึ่งแสนเก้าพันบาท ตามจริงจะมีประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่าบาทครับ แต่ว่าผมเอาไปเอาเงินไปซื้อของกินด้วย ว่ามันหิวมันจะเดี๋ยวถ้าเกิดพอหิวหมดแล้ว ความหิวมันมันหมดแล้วคือมันจะตายเคยไปซื้อข้าว ไปซื้อข้าวกินซื้อน้ำกินครับเลยหมดไปประมาณสามพันห้าก็ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณแสน แสนเก้าพันบาท แล้วก็ยังมีทองคำกับทองแดงที่ยังไม่หลอมอีกถ้าไปหลอมก็ขายก็ได้ก็ได้มาหลายบาทหลายพันอยู่เกือบเกือบหมื่นเลย โอเค วันนี้ผมก็ ทำการ เก็บเงินครบหนึ่งแสนที่ตั้งเป้าหมายแล้วจะเอารถ มาใช้งานก่อน โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าคันที่ผมเอาคือคันไหน นี่มันก็อยู่ในนี่ คือคันนี้ คันนี้เลย อ่า ก็คือมีคนแนะนำมาบอกว่าเออเริ่มต้นก็ซื้อคันนี้ก่อนหนึ่งแสนบาท โอเค ผมจะทำการเปลี่ยนสีก่อน ปุ๊บ ก็คือเราจะทำการสลับไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอสีที่ผมต้องการ ไม่เอา อืม ไม่เอาเฮ้ย สีนี้เหรอ ได้อยู่นะก็สวยอยู่อ่ะ เดี๋ยวลองลองเปลี่ยนไปก่อนเรื่อยๆอืมสีสีนี้ก็สวยนะ แต่ไม่เอา อืม สีนี้ก็สวยสดดี สีดำ อืม ไม่เอา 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 อ๋อ คือมันมันจะวนอยู่แค่นี้ใช่ไหมอ่ะ อ๋อ สีนี้ก็สดดี นี่ไม่เอา โอเค ผมรู้แล้วจะเอาสีไหนดี ปึ๊บ ปึ๊บ เอาสีนี้แล้วกัน โอเค กด enter เลย เย็ด ปึ๊บ อู้ ตอนนี้ผมเหลือเงินอยู่ที่ตัวประมาณ เก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก บาท ตอนนี้ผมมีรถเป็นของตัวเองแล้ว โอ้ ฟังเสียงซะก่อน รถของตัวเองเลยอ่ะ เออ ซึ่ง ภูมิใจมาก ตอนนี้ผมรถของตัวเองแล้ว เดี๋ยวมันสามารถเอารถไปแต่งได้ มันจะมีจุดที่แต่งรถอยู่ก็คือ เดี๋ยวที่ผมหาก่อนนะ ที่แต่งรถ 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 อ่า อยู่ไหนอ่ะ อ่า ที่แต่งรถ มันมีที่อยู่นี่จะไม่ผิด เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมหาจำไม่ค่อยได้ เดี๋ยวลองหาเป็นแผนที่ดู เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่นี่ ที่แต่งรถมันจะเป็นรูปคล้ายๆกาบนสีใช่ไหมอ่ะ อ่า ไม่ใช่ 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 ไอ้ร้านค้า ไม่ใช่ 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 นี่ก็ไม่ใช่ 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 เฮ้ย อยู่ไหนอะที่แต่งรถ เฮ้ย อ๋อ นี่เจอแล้ว ที่แต่งรถ โอเค อยู่ตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวก่อนที่ผมจะรถไปแต่งเดี๋ยวผมขอเอาทองไป เอาทอง เอาทอง ทองแดง ทองคำไปหลอมก่อนแล้วไปขาย จะตังไปแต่งรถ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวเอาทองไปหลอมก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวพอถึงที่แต่งรถเดี๋ยวผมจะถ่ายอัดให้ดูอีกทีนึง โอเค โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่กาลาดของเมืองนะ ก็เมื่อกี้ตอนที่ผมขับรถเอาทอง เอาทองคำทองแดงไปหลอมแล้วก็ไปขายเนี่ย ก็ระหว่างทางก็เกิดการชน นิดหน่อย ก็ทำให้เครื่อง ควันขึ้นน็อก ตอนนี้อัดไม่ค่อยจะขึ้น รถใกล้จะพังแล้ว ก็ ตอนแรกกะว่าจะเอารถไปแต่ง ตอนนี้ก็คือไปแต่งไม่ได้แล้ว ว่ารถวิ่งไม่ค่อยได้ แล้วตอนนี้คือช่างก็ช่าง ช่างก็ไม่อยู่ <laughs> เพราะตอนนี้มัน ตอนนี้มันจะหกโมงเช้าแล้ว ตอนนี้ผมเล่นตั้งแต่เล่นตั้งแต่สองทุ่ม ยันหกโมงเช้าเลยอะ เออกว่าจะได้กว่าจะได้รถมาเนี่ย คือแบบ ไม่ได้ ไม่ได้เล่นแบบนั้นนะติดเลยนะ คือไม่เล่นแล้วเล่นแล้วพักด้วย อ่า ก็ ตอนนี้ก็ได้รถมาแล้ว ตามตามเป้าหมาย ตอนแรกกะว่าจะไปแต่งให้ดูด้วย แต่ทีนี้มัน ช่างไม่อยู่อะ รถจะพังด้วย แล้วก็ตอนนี้ ที่ที่แต่งรถมันก็อยู่ไกลไง ก็เลยกะว่าอยากจะเอารถมาเก็บก่อน เก็บที่กาลาดได้ก่อนเนี่ย ถอยไปข้างหลังที่เก็บรถของกาลาดในเมือง นี่ถอย ถอยหลังเก็บรถเลย อือกดตัว เอ อ่า เก็บรถเรียบร้อย นี่ ก็เมื่อกี้นะที่ผมเอาทองทองคำทองแดงไปหลอมไปขายแล้วก็ได้เงินประมาณสักห้าพันกว่าบาท ก็ตอนนี้ผมมีเงินบัญชีประมาณหมื่นสี่นะ ก็เก็บไว้เป็นค่าเติมน้ำมันรถแล้วซื้อข้าวกินนะ ไม่ไม่มีเงินซื้อข้าวอย่าหูตาย ก็ สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ก็วันนี้เล่นมายาวนานแล้ว กว่าจะได้ทำงานทำงานเก็บหินเอาหินไปเอาหินไป ไปโม่ใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวจะได้ทองมาได้ทองคำทองแดงได้เพชร เอาเพชรไปแปรรูป เดี๋ยวจะเอาทองไปหลอม เอาไปขาย โอ้แต่ละที่อยู่ไกลมากเลยอะ นี่ให้ดูแผนที่ วันนี้วิ่งไปนะ เขาวิ่งจากนี่ ที่นี่นี่คือเหมืองขุดใช่ไหมอยู่นี่ในนี่คือที่เอาเพชรไปแปรรูป แล้วก็วิ่งกลับ แล้วเกิดเอาทองทองคำทองแดงอยู่ที่นี่ข้างล่าง แล้วที่ขายอยู่นี่ คือวิ่งโห วันนี้ผมวิ่งไปมาสัก เป็นเป็นสิบเที่ยวได้อะผม ขุดขุดแร่ประมาณสัก เกือบ เกือบ ผมว่าเกินห้าร้อยครั้งอะเกือบเกือบจะตีว่าประมาณเจ็ดแปดร้อยครั้งได้อะอ่ากว่าจะได้มาแสนหนึ่งเนี่ยโหเหนื่อยมาก แล้วก็โชคดีที่เพื่อนให้มาหมื่นห้าแล้วก็ ขายเพชรไปสี่เม็ดด้วยวันนี้ อ่ะก็ สารพัดนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ ก็ตอนนี้คือจะหกโมงเช้าแล้ว เริ่มตั้งแต่สองทุ่มถึงหกโมงเช้ายังไม่ได้นอนเลย เดี๋ยวต้องตัดต่ออัดตัดต่อคลิปอัพคลิปอีก จะกะว่าจะให้ดูวันต่อวันไปเลยไง จะไม่อยากไม่อยากดองคลิปไว้ไง อ่ะก็ สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะ แล้วก็มาดูกันว่า part สามผมจะทำอะไร ก็ถ้าเกิดใครอยากเล่นกับผมก็มาเล่นในเมืองนี้ได้นะ เดี๋ยวผมจะแปะแปะชื่อลิงก์ในเมืองไว้ให้ ก็เมืองนี้ก็ที่ผมเล่นมา สองสาม วันนะ ก็รู้สึกว่ามันสงบดีอ่า roleplay ดีไม่เขาไม่ฆ่ากันก็ เพื่อนในเพื่อนคนที่เล่นใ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 นเซิร์ฟเดียวกันในประเทศนี้ก็นิสัยดีทุกคนนะผมเจอมาก็ทักทายคุยกันดีทุกคนเลย ก็จะจะใครก็อยากเล่นก็มาเล่นเล่นกับผมได้นะ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย ง่วงมากเลยตอนนี้ไปละ